ค่ะวันนี้ก็มาดูเรื่องของการเปลี่ยนชื่อและนามสกุลว่า พี่อ๋อเนี่ยค่ะดูชื่อและนามสกุลเราได้แม่นยำทุกรายละเอียดจริงๆในเรื่องของดีเทลในชีวิตที่เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลย ไม่เคยเตรียมกับทีมงานนะคะก็รู้สึกทึ่งในความสามารถ ของพี่อ๋อจริงๆแล้วทีนี้สิ่งที่แตกต่างจากคนอื่นหรือหมอดูทั่วๆไปนะคะพี่อ๋อมีความพิเศษมากชนิดที่เราแทบจะไม่ต้องคุยกันเลยอะค่ะแค่เห็น วันเดือนปีเกิดแล้วก็ชื่อของเราอะค่ะสามารถบอกได้ชัดเจนเลยว่าเราเป็นยังไงมาก่อน ซึ่งตรงนี้ค่ะหมอดูทั่วไปหรือคนอื่นๆนะคะไม่เคยทำอะค่ะรวมถึงลักษณะนิสัยใจคอของเราด้วยค่ะตรงนะคะอยากให้ คนที่สนใจ เข้ามาศึกษากับพี่อ๋อดูนิดนึงอะค่ะ ว่าพี่เขาชัดเจนนะคะแล้วก็คุณไม่ถูกหลอกแน่นอนค่ะ